คลิปนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันโดยกลายร่างเป็นผึ้งโดยผมเนี่ยจะต้องมาเอาชีวิตรอดในฟาร์มผึ้งสุดโหดของเพื่อนผมที่จะคอยกักขังผึ้งและใช้แรงงานผึ้งอยู่ตลอดเวลาแถมมีที่ทรมานผึ้งในฟาร์มทั้งหมดสามที่ซึ่งแต่ละที่เนี่ยโหดๆทั้งนั้นแต่ถ้าเกิดผมคิดจะหลบหนีและเจ้าของฟาร์มเห็นผมก็จะโดนฆ่าทันทีและนอกจากนั้นก็ยังมีพนักงานอีกหนึ่งคนที่จะช่วยเป็นหูเป็นตาฆ่าผึ้งที่หลบหนีออกมาอีกด้วยและในประตูทางออกก็ยังมียามที่คอยเฝ้าถ้าเกิดผึ้งตัวไหนคิดจะออกไปตรงๆก็จะโดนฆ่าทันทีเอาเลยครับผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ครบหนึ่งร้อยวันและออกไปจากฟาร์มฟาร์มนี้ได้หรือไม่ฝากกดไลค์กันให้หน่อยคนละหนึ่งปุ่มและไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับกับซีรีส์เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันโดยกลายร่างเป็นผึ้ง แต่ถ้าน้องๆเคยเล่นเกมแล้วรู้สึกเหงาอยากมีเพื่อนมาเล่นด้วยกันผมขอแนะนำแอป OnMic ครับซึ่งเป็นแอปที่เอาไว้หาเพื่อนคุยกันเล่นด้วยกันภายในแอปเนี่ยก็จะมีหลากหลายห้องที่เราสามารถเข้าไปคุยและไปหาเพื่อนใหม่ๆได้โดยฟังก์ชันของแอป OnMic ฟังก์ชันแรกคือสร้างห้องในปุ่มเดียวโดยเพื่อนๆนะครับสามารถสร้างห้องมาเล่นเกมกับเพื่อนได้ในปุ่มเดียวสามารถหาเพื่อนใหม่มาเล่นเกมด้วยกันใช้งานง่ายๆมีคุณภาพเสียงสูงเวลาพูดคุยกันเสียงคมชัดมากเพื่อเพิ่มความสนุกในการเล่นเกมส่วนฟังก์ชันที่สองเนี่ยคือฟังก์ชันสร้างแฟนคลับโดยสามารถพิมพ์ตั้งชื่อแฟนคลับได้เลยซึ่งห้องแฟนคลับเนี่ยสามารถแชร์รูปภาพหรือข้อความก็ได้แถมยังมีกลุ่มแชทข้อความและกลุ่มแชทเสียงอีกด้วยและถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเข้าแฟนคลับของผมสามารถค้นหาตามชื่อนี้ได้เลยสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับโดยแอป OnMic นะครับเป็นแอปโหลดฟรีไม่มีโฆษณาสามารถหาโหลดได้ที่ Play Store หรือ App Store หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยแอปดีๆอย่างนี้อย่าลืมให้ห้าดาวด้วยนะครับโอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เรากลายเป็นผึ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เราอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ในดงผึ้งครับผมและนี่ก็เป็นรังผึ้งอันใหญ่มหาศาลเราออกไปไหนไม่ได้เลยโดนขังโอ้โหออกไปไหนไม่ได้เลยแต่โอ้โหน้ำผึ้งเยอะมากครับรังผึ้งเยอะมาก
ได้เวลาตรวจเช็คความเรียบร้อยแล้วว่าอยู่กันครบหรือเปล่า
โอ้คุณผู้ชมครับมีมีคนมาครับเจ้าของฟาร์มอีกแล้วอุ้ยเขาจะทำอะไรเขาจะทำอะไรอ่ะ
ดู ดูเหมือนว่าจะอยู่กันครบเป็นอะไรจะเกะกะจริงเลย
อุ้ยยิงผึ้งอุ้ยเจ้าของฟาร์มนี่ยังชั่วเหมือนเดิม
วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีไปดีกว่า
เอาไปซะแล้วเจ้าของฟาร์มไม่โดนขังโอเคครับตอนนี้เราหาทางออกดีกว่าครับอุ้ยโครงหลังคาอะไรก็ปิดหมดเลยในนี้มีรูด้วยคือเข้าไปข้างในอู้น้ำผึ้งเต็มเลยแต่ก็ไม่มีทางออกอยู่ดีครับผมคุณผู้ชมครับนี่เราเจอท่อครับผมเราสามารถมุดท่อออกไปได้หรือเปล่าโอเคลองมุดท่อไปดูอุ้ยผมออกมาที่ท่อแล้วผมออกมาข้างนอกแล้วเอ้า
เอ๊ะนั่นนายจะไปไหนน่ะ
เจอผึ้งตัวหนึ่งครับแกเป็นใครเนี่ย
อ๋อฉันเหรอพอดีฉันไปขโมยน้ำผึ้งของเจ้าของฟาร์มมานะก็เลยถูกจับมาในที่แห่งนี้
แต่ฉันไม่ได้ขโมยอะไรเลยทำไมฉันต้องถูกจับด้วยแล้วนี่เราอยู่ที่ไหน
เฮ้ย เฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ดูแล้วน่าจะไปลงฝึกนะ
งั้นเราไปตามล่าเจ้าของฟาร์มแล้วไปฆ่ามันทิ้งเลยดีกว่าตามเรามาครับตามเรามา
ปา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 
อุ้ยเจออาหารครับขโมยดีกว่าเอาไปทำขนมปังต้องการอาหาร
เฮ้ยเอาด้ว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 ย
โอเคบินบินอุ้ยตรงนี้คือตึกอะไรเนี่ยโอ้โหข้างในมีด่านอะไรเต็มไปหมดเลยอุ้ยนี่เราเจอไฮไลท์แล้วนี่มันใช่บ้านของเจ้าของฟาร์มหรือเปล่าโอ้โหใหญ่มาเลอะเทอะ
เฮ้ยถึงแล้วเหรอเนี่ย
บ้านมีสระว่ายน้ำด้วยเอ้าเพิ่งขี่ห่วงยางเฉยอุ้ยทำไมบ้านเจ้าของฟาร์มมันรวยขนาดนี้เจ้าของฟาร์มจ่ายภาษีถูกต้องหรือเปล่าคุณทำธุรกิจอะไรเนี่ยทำไมคุณรวยจัง
นี่เราเข้าไปข้างในบ้านของเจ้าของฟาร์มไหมน่าจะมีอะไรแน่เลย
ได้ลองดูเราเข้าไปในบ้านเจ้าของฟาร์มดีกว่าอุ้ยชั้นแรกประตูเปิดทิ้งไว้ด้วยโอ้โหบ้านเจ้าของฟาร์มนี่มันจะรวยไปไหนอุ้ยมีทีวีด้วยเปิดทีวีได้อุ้ยเปลี่ยนช่องโอเคดับทีวีประหยัดไฟให้เจ้าของฟาร์มเลยแล้วกัน
เฮ้ย ไอ้ปูเต้น
ดับทีวีมันดับทีวีดับทีวีโอเคไปต่อไปต่อไปต่อเรามาถึงชั้นสองของบ้านเจ้าของฟาร์มแล้วทำไมบ้านมันใหญ่ขนาดนี้เปิดประตูเข้ามาโอ้โห
นี่มีกล่องอะไรด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปกล่องอะไรเจ้าของฟาร์มหลับอยู่ยังมีมี
เจ้าเจ้าของฟาร์ม
ปิดทีวีปิดทีวีปิดทีวีเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่นปิดทีวีก่อนอุ้ยนี่ของอะไรเนี่ยอุ้ยมีบล็อกอะไรเต็มไปหมดเลยโอเคเก็บเก็บขโมยขโมยมีอาหารครับมีอาหารเปิดประตูตรงนี้ออกมาไม่มีอะไรเลย
เมื่อกี้มันเสียงอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ย
แย่แล้วเจ้าของฟาร์มตื่นซ่อนเร็วซ่อนเร็ว
โอ้ยโอ้ยไม่ไปแล้วโอ้
ซ่อนเร็ว เฮ้ยเฮ้ยไม่จ้าไม่จ้ากลัวแล้วหนีหนี
โอ้ยไปแล้ว หลบหลบในน้ำหลบในน้ำ
ไอ้ที่นี่แกออกมาได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยหลบด้วย
ใจเย็นใจเย็น
แกไม่มีทางรอดไปหรอก
เฮ้ยยอมแล้วครับยอมแล้วอย่าทำอะไรเราเลย
มาอยู่ตรงหน้าฉัน
หยุดหยุดแล้วหยุดแล้วผมผมให้แครอทครับ
เอ๊ะนี่มันของที่อยู่ในบ้านของฉันเนี่ยอย่าบอกนะว่าแกเนี่ยขโมยมา
เออ เปล่าครับไม่ไม่ได้ขโมยเลย
เปล่าครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ขโมยขนมปังผมไม่ได้ขโมยบีทรูทผมไม่ได้ขโมยแครอทผมไม่ได้ขโมยอะไรเลยผมไม่ได้ขโมยน้ำผึ้งด้วย
โอ้โห ขนาดนี้นี่เอาไปหมดบ้านเลยดีไหมเนี่ย
แล้วเจ้าของฟาร์มนี่ไปซื้อบ้านนี้มาจากไหนเนี่ยจ่ายภาษีหรือเปล่า
ฉันทำธุรกิจของฉันมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะตั้งแต่ฟาร์มไก่แล้วฉันทำแบบถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วทำไมเจ้าของฟาร์มถึงรวยได้ขนาดนี้
ก็เพราะว่าฉันพยายามยังไงล่ะช่างเถอะนี่แกที่จะชวนฉันคุยใช่ไหมจะพาแกรับบทลงโทษ
ไม่
เอาล่ะฉันจะพาแกไปเอง
แล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราโดนจับเป็นที่เรียบร้อยเจ้าของฟาร์มว่ายน้ำอย่างพลิ้ว
ตามฉันมา
โอ้ไม่นะครับตอนนี้เราโดนเอาปืนจ่อบังคับไปตึกหนึ่ง
อุ้ยใจเย็นครับ
อย่าบอกนะมันคือตึกนี้โอ้โห
อ้าวแกเข้ากันไปได้ละ
อุ้ยอุ้ยประตูเปิดอัตโนมัติด้วยโอเคมีกล่องสี่กล่องนี่คืออะไรครับเนี่ย
เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
เอ้าเราโดนขังเดี๋ยวก่อน
นี่ออกไปไหนไม่ได้เลย
ไอ้เจ้าของฟาร์มไปไหนเจ้าของฟาร์ม
เอาล่ะ
อุ้ยมาแล้วเอ้า
อุ้ย
ที่นี่คือสถานลงโทษของพวกแกแต่เนื่องจากที่นี่เนี่ยมันต้องใช้จำนวนคนฉันเลยเอาผึ้งที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เนี่ยมาเล่นกับพวกแกด้วย
อุ้ยไหนครับผึ้งอยู่ไหน
ตามมาได้ละเข้ามาเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆเอาละ
โผล่โผล่มาแล้วอีกสองตัวจะให้เราทำอะไรครับ
พวกแกฟังอันนี้กฎนั้นมันก็แสนที่จะง่ายมากก็แค่ให้พวกแกเนี่ยได้ต่อสู้กันเองโดยอาวุธเนี่ยฉันให้ไว้แล้วล่ะในกล่องที่อยู่ตรงหน้าของพวกแกทุกคนเนี่ยนะ
โอเคไหนดูสิอุ้ยเรามีดาบทอง
เออ แล้วแล้วผู้ชนะจะได้อะไรอ่ะ
ผู้ชนะน่ะเหรอรางวัลไม่มีหรอกมีแค่รางวัลสำหรับผู้ที่แพ้เท่านั้นแหละที่จะได้รางวัลจากฉันไป
อุ้ยมีรางวัลผู้แพ้แต่ไม่มีรางวัลผู้ชนะเฉยโอเคครับใส่อาวุธก่อนแล้วกันใส่อาวุธชุดเกราะเรียบร้อยแล้วโอเคพร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อม
ให้ไวให้ไว
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ดูเหมือนพวกแกทุกตัวจะพร้อมกันแล้วนะไปเข้ากันไปเลยดีกว่า
โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยใหญ่มากโอ้
เอาละเริ่มสู้กันเองได้แล้วล่ะแต่พวกแกไม่ต้องกลัวหรอกนะถึงพวกแกตายไปเนี่ยพวกแกก็สามารถเกิดใหม่ตรงจุดเกิดตรงที่พวกแกเนี่ยสามารถหยิบอาวุธของพวกแกไปได้ขอให้พวกแกโชคดี
นี่แน่ กินนี่ซะ
โอเคไหนผึ้ง
เฮ้ยฉันจะต้องออกไปจากที่นี่ได้
ไอ้ผึ้งโอ้ตายยังตายแล้วเถอะธนูไปโอเคได้แล้วหนึ่งแต้มครับผมได้แล้วหนึ่งแต้มโอ้โหเราจะตายเราจะตายบินอืมตัวนี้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 จะไปไหนจะไปไหนตัวนี้จะไปไหนตัวนี้จะไปไหนนี่ไง
นี่แน่ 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 โอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว
นี่ไง ตัวนี้ยังไงตัวนี้ยังไงอืม
โอ้ย
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
ไปไหน
ขอขอตีหน่อยขอตีหน่อย
มันนี่มันนี่ จะไปไหน
ไม่อยากได้ตังค์
มันนี่ตีได้ดีๆคะแนนได้ดี
ไม่อยากได้ตังค์
ไอ้ไอ้ผึ้งตัวนี้จะไปไหนสีฟ้าเนี่ยไอ้สีฟ้าเนี่ยโอ้ตีไม่โดนโอ้ทำไมมัน
อย่าหนีอย่าหนี
จับฉันไม่ได้หรอก
มันบินเร็วขนาดนี้
อย่าหนี
ตีไม่โดนนี่ไง
อุ้ยซ่อนดีกว่าซ่อนดีกว่าซ่อนดีกว่าหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว
นี่ไงตัวนี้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 
แล้วหลบแล้ว
ตัวนี้โอ้ยอย่ายิงโอ้ยอย่ายิง
นี่แน่นี่แน่โอ้ยเฮ้ยใครใครมันตีใครมันตีใครมันตีนี่กินนี่กินนี่ซะนี่แน่นี่แน่
ไหน โอ้ย
ไม่นะ ไม่นะ
นี่แน่
โอ้ย
มันไม่ตายที
โอ๊ย
โอ้ยเมื่อไรจะตาย
ไม่ได้ โอ้
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
นี่แน่ นี่แน่
นี่ไงล่ะ
นี่แน่
นี่ไงล่ะจะไปไหน
นี่แน่ให้ขอสักคะแนนหน่อยไม่มีคะแนนเลยโดนอะไรไม่โดน
ยัน
นี่ไงอุ้ยเราจะตายเราจะตาย
นี่แน่
อย่างนี้ขอ
นี่แน่
นี่
หน่อย
ไปไหน
ธนูธนู
ขอหน่อย
นี่แน่
ธนูอ่า
โอ้ยตาย
นี่แน่
กลับมาแล้วตัวไหนที่ฆ่าเรา
จะหนีไปไหน
นี่ไงล่ะ
เออ เออ
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอู้
นี่แน่ นี่แน
เจ็บเจ็บ่เจ็บตัวนี้ไงตัวสีเขียวเนี่ยตายซะเถอะ
นี่แน่ นี่แน่
ตายซะเถอะเรียบร้อยโอ้โห
โอ้ย
นี่แน่
ได้สามแต้ม
นี่อย่าอย่า
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
นี่แน่
เอาละ
ตาย
หมดเวลาแล้วล่ะ
เอ้า
ไม่นะ
หมดเวลาแล้ว
ยังมีแค่คะแนนเดียวอยู่เลย
พวกแกมารวมกันตรงหีบได้แล้วล่ะ
โอเคอุ้ยอย่างนี้ผมก็รอดแล้วสิครับเพราะผมที่หนึ่งไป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 เจ้าผึ้งพวกนี้นี่มีแต่พวกออนฮัด
ไม่นะ
เอาล่ะเราได้ผลแพ้ชนะแล้วล่ะซึ่งไอ้ที่ฉันได้พูดไปก่อนหน้านั้นว่าผู้แพ้เท่านั้นน่ะที่จะได้รับรางวัลจากฉันฉันล้อเล่น
เอ้า
จริงๆแล้วอ่ะฉันต้องการแค่ที่หนึ่งกับที่สี่ก็เท่านั้นแหละ
เอ้า ไม่กลับคำนี่นะ
เอ้าไอ้เจ้าของฟาร์มนี่มันโกหกนี่
เราโดนหลอก เราโดนหลอก
เรารอดเฉย
เจ้าของฟาร์มเป็นอมตะเจ้าของฟาร์มเป็นอมตะ
แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันน่ะคือผู้คุมกฎของที่นี่ยังไงล่ะ
โกงนี่
ไม่ไม่
พยายามไปก็สูญเปล่าเอาล่ะที่หนึ่งกับที่สี่ฉันจะให้รางวัลสุดพิเศษกับพวกแกแล้วกันตามฉันมาส่วนพวกที่เหลือน่ะกลับเข้ากรงไม่ได้ละ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วเนี่ยให้เราทำอะไรต่อ
นี่เจ้าของฟาร์มเราต้องปลูกอะไรอะ
นี่แกเห็นตรงหน้าแกไหมที่มันเป็นนาเนี่ยนี่คือบทลงโทษของพวกแกจะให้พวกแกเนี่ยมาปลูกนาซะทำนาให้ฉัน
ฮะ ไม่เห็นมันเน็ตเลยอะฉันจะปลูกยังไงอะ
อุ้ย
เมล็ดเหรอแกเห็นนี่ไหมแกเห็นพวกข้าวเนี่ยพวกยางนี่ไหม
อุ้ยอุ้ย
ไปหาเอาเองซะ
เฮ้ย
ฉันไม่ให้แกหรอก
ใจร้ายเกิน
นี่ไงเอาเมล็ดของฉันก็ได้เนี่ยเมล็ดของฉันเนี่ยเมล็ดของฉันเอาไปเอาไปเอาไปไปไป
ขอบ ขอบใจขอบใจอุ้ย
โอเคโอเคปลูกปลูกปลูก
ดีมากทำดีมาก
นี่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 
ดีมาก
แล้วทำไม
อุ้ยทับเฉยโอ้โห
เจ้าของฟาร์มดูสิครับไอ้ผึ้งตัวนี้เขาทำนาพัง
ทำ คุณคุณทำงี้ได้ไงเนี่ยนี่เนี่ย
ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ยโอ้ยโอ้ยเจ้าของฟาร์มครับไอ้ผึ้งตัวนี้มัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
ลามปาม
นี่นี่แกนี่แกเป็นแค่ผึ้งในการเล่นกับฉันนะ
อย่าทำอย่าทำ
อุ้ยเปล่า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 ครับเปล่าครับอุ้ย
ผึ้งตัวนี้มันลามปามไม่ใช่ผมอีกคนนึง
อุ้ย
ลุงน้องจะสั่งสอนมาหน่อยสิให้มันได้รับบทเรียนหน่อยดูเหมือนว่าบทลงโทษที่ฉันให้ไปเนี่ยมันจะยังไม่เข็ด
มันนี่เลยจะพึ่ง
ตัวนู้นตัวนู้นตัว
อ้าวตัวนู้นเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมผมเปล่าผมเปล่าผมเปล่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
ตัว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  ตัวตัวหลัง
โอ๊ยโอ๊ย
<laughs> ตัวหลังเจ้าของฟาร์ม
จัดสิลากหัวคมๆสักทีสิ
โอ้ย
อ้าวไม่ เพื่อนเราตายไปแล้วไม่เอ้าเจ้าของฟาร์มครับ
เอ๊ะ
ตามหา
เมล็ดหมดแล้ว
มาเล่นหมดแล้วเหรอแกก็ไปหาเพิ่มเอาเองสิ
ไม่ไอ้ผึ้งอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว
ไปชุบชีวิตมันมาสิฉันจัดการเอง
นี่เลยจะพึ่งมันนี่เลยจะคิดจะหนี
ไอ้ผึ้งอีกตัวหนึ่ง โอ้โหไม่มาช่วย
ต่อ
แย่แล้ว
กันเลย
ต่อให้แกตายอยู่บนโลกฉันก็จะลากแกมาทำงานต่อ
นี่ไงฟื้นมาแล้วครับ
มันโหดร้ายจริงเลย
ปลูกให้เสร็จดิ
อ่ะพอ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 ใจยัง
มันไม่ได้มีแค่ที่เดียวซะหน่อยเอาโยนให้ฉันทำไมงานของแกมันยังไม่เสร็จเอาคืนไปเอาคืนไปนี่ไงนี่ไง
โอ้
นี่ไงอุ้ยอุ้ย
ยปลูกปลูกแล้ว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 โอ้ยยอมยอมฟังแล้วยอมฟังแล้ว
อุ้ยโหดเกิน เรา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 ต้องไปไหนต่อเราต้องไปไหนต่อ
ฉันพาแกไปปลูกที่ต่อไป
นี่บุกบ้านนี่ของเจ้าของฟาร์มหมดเลยเหรอ
ของใครก็ไม่รู้
อุ้ย
แล้วทำไมเจ้าของฟาร์มต้องใส่หมวกแม่มดด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกับเจ้าของฟาร์ม
ก็เพราะ ก็เพราะว่าให้แกทำไง
โอ้
เดือดเกิน
อืมเอาล่ะฉันจะนอกเรื่องไปแล้วโอ๊ยยังไงเนี่ยไม่ไม่ต้องทำแล้วมึงเนี่ยฟาร์มเนี่ยมาสักปุ่มกันหน่อยดีกว่ามา
ถ้าเจ้าของฟาร์มเจอเพื่อนบ้านเสียงดังเจ้าของฟาร์มทำไงอ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่างนี้ไง เอาเราเรานอกเรื่องกันมาเยอะแล้วเราจะไปสถานที่ต่อไป
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
เออมันอยู่ไหนเนี่ยแกแกรู้ไหม
อ้าว
รู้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 ทางนี้
ไหนไหนไหน
ไหนนาไม่มี
อ้าว
ครับท่านตรงนี้ท่านครับตรงนี้ครับ
แล้ว
ไหนไหน
ที่บนนี้ครับท่าน
เฮ้ยอันนี้บริการของท่านหรือเปล่าครับเนี่ยที่อยู่บนหลังคาเนี่ย
เออใครก็ไม่รู้ตายไป
หก
โอ้
ตายไป
อุ้ย
ไม่
อุ้ยโหดร้าย
นี่ผมหมายถึงคนนี้หันหลังมาหันหลังมาอันตัวนี้
เออ อ้าวเขายิงใครไม่รู้ตายไปซะแล้วไอ้ก็แถมแล้วกัน
โอ้โหไม่นี่ไงนะทำนาครับทำนา
ไปละ ทำต่อไป
ทำเร็วๆเด้
โอ้ยโอ้ยแครอทแครอทเจ้าของฟาร์มครับข้างหลังมีควัน
อ่าปลูกปลูกแล้วปลูกแล้วปลูกแล้ว
ไหนไหนควันควันควันไหนควันไหน
ควันควันควันหายครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วควันหาย
ท่านด่าท่านนะครับ
ไม่ต้องแล้วจัดการสิ
มันหลอกตาย
ไปแล้ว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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
อุ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมเอ้ยไม่ใช่ผมอีกตัวหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้วเอาละผมกลับเข้ากรงก่อนแล้วกันเข้าท่อมาริโอโอเคมาโผล่ที่กรงแล้ว
ไปด้วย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 
เอ้าเราเจอน้องกระต่ายครับน้องสอง ซี ยู คอมเมนต์ได้โดนใจมากที่สุดน้องสอง ซี ยู กลายเป็นกระต่ายไปแล้วสวัสดีน้องสอง ซี ยู มีอะไรที่จะช่วยให้เราสามารถรอดจากฟาร์มนี้ได้หรือไม่โหล
พวกนั้นไปไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอแล้ว
น้องสอง ซี ยู ไม่ยอมตอบ
พวกแกไปหาทั่วๆสิ
ได้ครับ
อุ้ยไอ้เจ้าของฟาร์มนะครับได้สั่งบริการให้มาหาตัวเราแล้วตอนนี้ไปไหนต่อดี
โอ้ย ลูกน้องใช้เสียงขนาดนี้เอาลูกอมหน่อยไหม
ออกไปข้างนอกดีกว่าปึ๊บ
ไปไปไหนอีกแล้วอ่ะไปด้วยสิ
ตามเรามาเรามีแผนดีๆแล้วคือเราเนี่ยจะไปฆ่าเจ้าของฟาร์มทิ้งเลยแล้วก็ออกไปเลยดีกว่าง่ายๆเลย
อุ้ยความคิดดีนี่แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
เนี่ยเจอแล้ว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 ธนูปักหัวยังไงล่ะ
ท่านครับนั่นเพิ่งมาแล้วครับท่าน
อุ้ยอุ้ยแล้วมาแล้วมานานหรือยังอ่ะอุ้ยอุ้ย
นี่แน่ นี่แน่ เพิ่งมาเปล่าเพิ่งมาเปล่า
ฆ่าเร็วฆ่าเร็ว
ดีมากเจ้าน้องลากหัวคมๆสักทีสิเอาละแกตายมาสองรอบแล้วล่ะจะใช้บทเรียนที่มากกว่าการตายสองรอบแล้วกันก็คือฉันจะพาแกไปรับโทษในด่านต่อไป
อุ้ย
อุ้ยโหด่านต่อไปด่านนี้หรือเปล่าครับท่าน
มันคืออะไรอ่ะ อยู่ใกล้นะ
ถูกต้องแล้วแล้วเข้าไปเลยกันดีกว่าเอ้ยฉันเข้าก่อนสิ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญอุ้ยอุ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ด่านด่านนี้คือยังไงครับด่านนี้อ่ะ
ตอนนี้ทำไงครับ
มันง่ายมากเลยนะโยนทำไมมันหน้าที่ของแกฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง
อุ้ยอุ้ย ฟังนะครับฟังนะครับ
เอาล่ะจะให้พวกแกเนี่ยได้แข่งโอ้ยมา
<laughs> ลูกน้องปืนลั่นใส่ท่านนะครับ
พูดจบก่อนฉันจะให้พวกแกเนี่ยบินแข่งกันว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะโยนทำไมนี่มันหน้าที่ของแก
แล้วใครใครขยันโยน item
ให้ตัวเบาครับ
ตัวเบามันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกมันอยู่ที่ปีกที่อยู่ข้างหลังของแกต่างหากล่ะ
อุ้ยคมเกิน
อุ้ย
เอาละ
นึกว่ามีดนั่น
อะไรเนี่ยโยนโยนแล้วจะไป
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
เอาละเราเสียเวลามากพอแล้วถ้าพวกแกพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไปเลย
โอ้ยไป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 อุ้ยแข่งวิ่งแข่งวิ่งไม่ได้แข่งวิ่งแข่งบินไปแล้วไปแล้วไป
ห้ารอบ
เอ้ยนำแล้ว
แล้วไปแล้ว
และฉันจะรออยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ
นำแล้วนำแล้วนำแล้ว
เฮ้ยไม่มันบินแซงเราไปแล้ว
เห็นแงน เห็นแงนดิบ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 
ไอตัวนั้นบินแซงเราไปแล้ว
ไอ้แก
อุ้ยติด
อุ้ย
ติด
ไปจัดการป่วนไปสิ
อุ้ยติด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 อุ้ยไปแล้ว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 
ติดโอ้ย โอ้ไม่นะ
อุ้ยติดมันไปได้จริงไหมเนี่ยไปแล้ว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 อุ้ยบินขึ้นข้างบนบินขึ้นข้างบน
โอ้ยติดอีกแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับน้ำลงครับ
เว้ย
ว่าแต่ไปไหมครับ
น้ำลงแช่น้ำแช่น้ำแช่น้ำ
ไม่รู้เหมือนกันหาแล้วกันเดี๋ยวก็เจอ
ไปแล้วรอบแรกผ่านไปแล้วอุ้ยอย่ายิง
โอ้ยนั่นไงนี่
เฮ้ยนำมาแล้วตามมาแล้ว
ไปแล้ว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 อุ้ยลงลงลงขึ้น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 มุดรูสวยงามไปแล้วไปแล้วอุ้ยอย่าแซงไม่
ก้มต่ำก้มต่ำ ถึงแล้วจะถึงแล้วโอ้ยโอ้ยติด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 แล้วติดแล้ว
ไปครับมุดรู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 
รอบที่หนึ่งผ่านไปละ
มุดรูมุดรูมุดรูขึ้นไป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 
เออติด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 
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
มาแล้วมาแล้ว
รอบที่สองรอบที่สอง
โอ้ยอย่าอย่ายิงอย่ายิง
เฮ้ย
อ้าว
นั่นไม่ใช่ที่ของแกเดี๋ยว
ผิดทางครับผิดทาง
ติดตลกแล้วติดตลกแล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งยมโลกสักรอบหรอก
ติดตลอดผิดทาง ไปแล้ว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 เฮ้ยผึ้งอีกตัวนึงไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยติดติดไม่ไม่นะโดนแซงมาแล้ว
ไปแล้ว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 กี่รอบเนี่ยมันกี่รอบ
ห้ารอบนี่เพิ่งผ่านไปสองรอบเอง
ห้ารอบแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแถมก่อนครับแถมแถมแถมไปแล้วไปแล้วไปแล้วแถมครับแถมโอ้
โอ้ นี่ครับข้ามผ่านทางครับข้ามผ่านทาง
ว่าจะควรจะเอาไอ้ผึ้งตัวนี้ไปฝังดินซะเลยแล้วมันชอบให้ข้าวจริงๆเลย
ไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้แกไปลากหัวคมๆไอ้ผึ้งนี่มันชอบให้พืชจะสิไปจัดการสิ
ให้เลยให้เลยไหนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เฮ้ยนี่
มาแล้วมาแล้ว
บอกไม่ได้คือ
แถมแถมแถมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นยังแข่งไม่เสร็จเลย
แถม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 
ยังแข่งไม่เสร็จเลย
เออมันแถมอีกแล้ว
อย่าเพิ่งฆ่ากัน
สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวตีไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเลี้ยวนิดนึงแล้วก็
เอ้ยอย่า
ผ่านรูผ่านรูอุ้ยติดเอ้า
แกแล้วแกแล้วตามหลังมาติดติดเลย
นี่ถึงคนแรกเนี่ย
ไม่รู้มันก็ผึ้งเหมือนกันนะใครช้าก็ยิงทิ้งแล้วกัน
มา
ไม่
ถึงแล้ว
แล้วได้ผู้ชนะแล้วล่ะเอ๊ะว่าแต่ใครใครเข้าคนแรก
ผู้ผู้ชนะผู้ชนะคือใคร
ผมผมเข้าคนแรกครับผมเข้าคนแรกไม่เชื่อถามคนดูได้เลย
เฮ้ย ผมเข้าคนแรกผมเข้าคนแรกเชื่อเชื่อผมได้ดูดูตาผมแสดงถึงความจริงใจดูตาผมได้
เฮ้ย เอา ฉันน่ะก็เป็นคนที่เท่าเทียมอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกฉันน่ะจะปฏิบัติกับพวกแกเนี่ยอย่างเท่าเทียมเอาล่ะขวาร้าย
อุ้ยผมว่าจะปล่อยเราทั้งคู่เหรอ
ขวาร้ายซ้ายดี
อ้า
อ้าวฉันฆ่าใครไปเนี่ยช่างมันเถอะเอามันกลับมาสิ
<laughs>
เอ๊ะ
แกวนเวียนในนี้แหละ
เอาล่ะฉันจะพาพวกแกเนี่ยไปทำงานต่อเลยแล้วกันนะหลังจากลงโทษพวกแกมามากพอแล้วไป
โอ้ไม่เรายังต้องโดนใช้งานอยู่อีกเหรอ
ไม่โหดร้ายจังกลับบ้านไปเลยไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้เพราะพวกแกมีปัญหามากเกินไปกันละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวคิดไม่ซื่อจัดการสิ
ไปแล้ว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 ออกอย่างนี้ก็สวยสิไปแล้ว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 
อุ้ยไปด้ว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 ยหนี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 
บินเร็วจริงๆเลยหายไปไหนกันแล้วเนี่ย
ตามเรามาตัดไม้กันเถอะ
มาแล้วมาแล้วนี่ขอพืชหน่อยขอพืชหน่อยนี่เนี่ยให้ปลูกใช่ไหมตีให้หมดเลยตีให้หมดเลย
ให้ดู ฉันก็จะขี้เกียจปลูกฟาร์มเท่านั้นแหละฉันเลยเอาไอ้พวกผึ้งนั้นมาใช้งานเนี่ยหรือพวกแกอยากปลูกแทนฉันล่ะ
ไม่เอา
ปลูก
ไม่อยากไม่อยาก
ไปตามหามันสิฉันอยากรู้จริงๆมันอยู่ไหนกัน
อย่าให้เจอตัวได้เผาให้หมดเลย
ได้ครับ
เผาผึ้งน่าจะเผาอย่าเผาป่า
ไม่รู้ว่าโดนก็ก็ไม่
ไม่เผา
ไม่เหลือ
เฮ้ยมีคนเห็น
อุ้ยอุ้ยมาหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วเฮ้ย
ไอ้ลูกน้องเห็น ไม่ต้องหนีมันมาคนเดียวก็ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
อุ้ยข้ามมาเลยเหรอเอ้ยมามาเอ้ย
เออมันมาคนเดียวมันมาคนเดียวนะอุ้ยมันไม่ได้มาคนเดียวแล้วลาก่อนไปแล้วไป
นี่เนี่ยเอ้ยปืนปืนไฟปืนไฟ
ฉันจะบอกอะไรให้
แล้วไปแล้ว
แก๊งเจ้าของฟาร์มไม่เคยมาคนเดียวจัดการ
ไปแล้ว
อุ้ยมาทำมิตรภาพนี่
แก๊งเจ้าของฟาร์มไม่เคยตายเพียงลำพังไปแล้วโอ้โหเรากลับมาที่บ้านเจ้าของฟาร์มโหสระว่ายน้ำแช่น้ำเล่นดีกว่า
ท่านครับมันหายไปแล้วครับท่าน
หายอีกแล้วเหรอเร็วจริงๆเลย
อุ้ยมันสระน้ำนี่เล่นด้วยดีกว่า
ไปไปตามหาหน่อยสิ
เอ้าแกยังไม่ตายเหรอเนี่ย
เล่นสบายดี นี่ฉันน่ะหนังเหนียวพวกเจ้าของฟาร์มทำอะไรฉันไม่ได้
ไปแล้ว เจ้าของฟาร์มเนี่ยคงคิดไม่ถึงหรอกว่าเรามาหลบอยู่ในบ้านโอเคผมจะนั่งดูทีวีตรงนี้แล้วกันเปิดทีวีเปิดทีวีเปิดทีวีเราเปลี่ยนช่อง
หายไปไหนกันหมดเลยเนี่ย
อุ้ยอยากดูปูเต้น
เปลี่ยนช่อง
ช่างมันเถอะ
นั่งกัน
นี่แหละ
เอาเป็นว่าฉันจะพาพวกแกเนี่ยไปจิบชาในบ้านซะก่อนแล้วกันนะไปเราจะพา
ดีกว่า
ดูทีวีในบ้านนี่แหละจะได้ไม่ต้องมีใครมาเห็นนั่งดูปูกันดีกว่านั่งดูปู
อุ้ยปูไต่ปูไต่
เอาล่ะฉันจะพาพวกแกทุกคนเนี่ยไปนั่งจิบกาแฟชิวๆก่อนแล้วกันนะระหว่างที่หายผึ้งพวกนั้นเนี่ย
เอ๊ะ
ดีเลยดีเลย
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้
ไอ้
มีคนมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยมีคนมา
ไอ้ จัดการสิจัดการจัดการจัดการ
เอาจัดการ จัดการเจ้าของไปแล้วไปแล้วเจ้าของ
<laughs>
เจ้านายหายไปแล้ว
ฟาร์มตายไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยหนีแล้วก็ขึ้นมาอยู่ชั้นสองแล้วเฮ้ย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 หลบหลบ
ใครฆ่าฉัน ตายเถอะ
น้ำหลบน้ำหลบน้ำ
หลบ
เอวพริ้วเอวพริ้วตายซะ
หลบยิงไม่โดนยิงไม่โดน
อุ้ยแย่แล้วแย่แล้วอ้า
จะอีกปกติเนี่ยแหละ
เอ้าไม่ใช่ยอมแล้วครับ
แกหนีไม่รอดแล้วล่ะ
ยอมแล้วยอมแล้ว
ฉันทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของแกแล้วล่ะแกนี่โอ๊ยโอ๊ย
<laughs> ลูกน้องท่านมือลั่นอีกแล้วครับ
นี่ว่าพึ่ง
โอ้โหพึ่งอะไรตัวเบิ่มขนาดนี้
เห็นเห็นมีปีก
พึ่งยักษ์ป่ะครับ
ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าฉันเนี่ยจะพาแกเนี่ยไปขังไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งแล้วกันอยู่ในสวนหลังบ้านของฉัน
ไม่
ไหนไหนไหนไปไหนไปด้วยไปด้วย
เข้าไปเข้าไปแกเข้าไป
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ฉันจะพาพวกแกไป
แกเนี่ยนั่นอยากมาที่ถ้ำคนอะไรอยากติดถ้ำ
เอาล่ะนี่คือบทลงโทษต่อไปของพวกแก
โอ
ก็คืออ้ยู่ที่ถ้ำหลังบ้านของฉันยังไงล่ะ
อุ้ย
โอ้โห
มันมีอะไรกันนะข้างในมีอะไรครับ
อย่าบอกนะนี่คือประตูเหรอ
แกเห็นเป็นอะไรล่ะฉันจะพาแกเข้าไป
โอ้ย
ผมไม่ไปได้ไหม
เอาใครใครปิดใครปิดที่ตลกที่ตลก
โอ
อุ้ย้ อุ้ย
ยผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวโอเคเ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
เข้าไป
ฮ้ย ทำไมคนไปยืนทำอะไรในตู้กระจกเนี่ย
เพราะว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ยถ้าเกิดฉันให้แกเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนี้มันก็จะสบายเกินไปมันจะไม่ใช่บทลงโทษฉันเนี่ยเลยเตรียมลูกน้องของฉันเนี่ยที่จะไปไล่ล่าพวกแกเอาล่ะไอ้พวกลูกน้องได้เวลาโชว์ให้พวกมันได้เห็นละ
เฮ้ยทำไมลูกน้องของท่านเจ้าของฟาร์มกลายเป็น phantom ไปแล้ว
ก็เพราะว่าฉันจะให้พวกนี้แหละไล่ล่าพวกแกยังไงล่ะอ่าฉันจะเดินไปปิดประตูก่อน
เอาไปเจ้าของฟาร์มโดนประตูหนีบครับ
เอาล่ะพวกแกเข้ากันไปได้ละพวกลูกน้องจัดการมาซะขอให้พวกแกโชค
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปดีกว่าไปเลย
ยิงยิงยิง
เอ้ยโอ้ยอุ้ยนี่มันอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ลูกไฟเดี๋ยวก่อนฆ่าไอ้โอ้จะตายตีตีอ้าว phantom ตายไปซะเราจัดการ phantom ตรงก่อนดีกว่านี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ phantom นี่ไงล่ะธนูยิงธนูยิงเรียบร้อยเอ้าแล้วผึ้งอีกตัวไปไหนแล้วผึ้งอีกตัวตายไปแล้วไม่ผึ้งอีกตัวตายไปเฉยเลยโอ้โหนี่มันทางอะไรเนี่ยโอ้โหลาวากับลูกไฟเต็มไปหมดเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนโอ้ยมีทางลงด้วยครับมีทางลงด้วยเอานี่ไงเจอผึ้งแล้ว
อุ้ยเกือบตาย
เราเราต้องออกออกทางไหนดิออกทางไหนดิ
อุ้ยนายอยู่ไหนนายอยู่ไหนอะ
อยู่นี่เอ้ยทำไมทางมันมีแต่ลาวาโอ้โหตรงนี้มันโอ้โหใครจะไปรอดถามจริงโอ้เยอะมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็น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 ไปแล้วหลบมาหลบมาหลบมา
โอ้ยผิดทางโอ้
มาตรงนี้ครับมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ขวาหน่อยขวาหน่อยมุดหน่อย
ครับไหนครับ
มุดหน่อย
มุดแล้วมุดแล้ว
เอานี่ไงเจอแล้วเจอเจอทางแล้วเจอทางแล้วไอ้ผึ้งอีกตัวนึงไปไหนฮัลโหลนายไปไหนฮัลโหล
เราเราเราหลงทางอยู่นายอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงมานี่มานี่นี่ตามมาไอ้น้องตามมาไอ้น้อง
ทำไปหน่อยครับพี่
นี่ไงเจอแล้วเจอทางออกแล้วเอ้า
นี่นี่นี่อะไรอ่ะ
เจ้าของฟาร์มมาได้ไงเนี่ยนี่ก็มาเร็วเกินเจ้าของฟาร์ม
ฉันไม่นึกเลยนะเนี่ยว่าแกจะรอดไหมเอ้ยเป็นอะไรอะไรอะไรน่าประทับใจจริงๆเลยเนี่ยที่แกเนี่ยยังรอดมาได้ฉันเนี่ยเตรียมของขวัญสุดพิเศษไว้สำหรับพวกแกแล้วล่ะนั่นก็คือลูกน้องที่สุดจะน่ารักของฉันเนี่ย
โอ้
อะไรอ่ะ
ตัวยักษ์เลย
โอ้ย
เฮ้ยตัวยักษ์ทำไมมันตัวใหญ่อย่างงี้เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เราช่วยอยู่ตีมันตีมัน
ตีเอ้ยเอ้ยโอ้โหตัวมันใหญ่มาก
หลบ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 หลังว่าหลบหลังว่าหลบหลังว่าโอ้
ยตายซะเถอะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
นี่แน่
อุ้ย
นี่
ทำไมมันใหญ่งี้นี่ไงนี่ไงอุ้ยผมโดนลาวาผมโดนลาวา
นี่แน่นี่แน่
อะไรจะตี phantom เนี่ย
ตาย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 โอ้ยลูกธนูหมดโอเคเอาธนูฟาดเลยแล้วกัน
เย้ตอนแล้ว
ลูกน้องฉันไปไหนแล้วเนี่ยเอาล่ะในเมื่อพวกแกรอดมาได้ฉันก็จะให้พวกแกเนี่ยไปทำแรงงานต่อแล้วกัน
เอ้ย
ทำไมทำไมใจร้ายจังอะ
เนี่ยแหละฉันแหละ
ใช้แรงงานใช้แรงงานนี่ไงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใช้แรงงาน ใช้แรงงานเหรอ
ไปแล้ว
โอ้ยผมเปล่าผมเปล่าไม่ได้ยิง
ไอ้พวกน้องจัดการมาสิ
เอ้ยไม่ใช่ผมอ่า
เฮ้ยเราไปช่วยดีกว่าเราไปช่วยดีกว่า
นี่แหละ
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอ้าว
เฮ้ยเจ้าของฟาร์มหาย
เอ้าเจ้าของฟาร์มตายไปแล้ว
นายหาย
ฉันกลับไปแล้ว
นายไปไหนมาครับท่าน
เมื่อกี้ง่วงนิดหน่อยไอ้นี่พุ่ง
เอ้ย
กลับไปปลูกฟาร์มได้แล้ว
เอ้ยโอ้ยโอ้สู้รบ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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยอมแล้วครับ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 นี่ครับนี่ครับยอมแล้วยอมแล้ว
ยิง ยอมนะครับ
พูดดีๆก็เข้าใจง่ายเหมือนกันดิอ่ะฉันจะพาพวกแกไปปลูกฟาร์มต่อ
ไว้นานกว่าร้อน
ทางธรรมดาก็มีไม่ใช่เหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคิดไม่ซื่อคิดไม่ซื่อนายอยู่ไหนเนี่ยอานาไม่เจออยู่นี่นี่เอง
ผึ้งหาย
ผึ้งหายไปตัว
หายนาน
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะเนี่ยปลูกไปซะปลูกซะ
นี่ไงนี่ไง
ปลูกปลูกไปซะปลูกไปซะ
เอ้าแล้วอย่างนี้จะปลูกยังไง
แกก็หาทางเองสิ
เอ้า
อ้าวอย่างนี้แป๊บนึงแป๊บ หนึ่งนี่ไงล่ะไปแล้ว
เฮ้ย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 หายไปไหนแล้วเนี่ย
นี่อยู่นี่ไง
บนฟ้าอยู่บนฟ้าบนฟ้า
อุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ฟ้าฟ้า
เออไม่ใช่ผมผมไม่ได้ทำ
ไอ้เจ้าของฟาร์มมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ
โอ้ย
เฮ้ย
ยิงไม่โดน
บอกเลยว่าเจ้าของฟาร์มทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะผมบินเร็วเกินไป
มันไม่น่าใช่ตัวนั้นนะครับท่าน
นั่นหนึ่งนะกระสุนหมด
เออตัวนั้นครับท่าน
เอ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ขอเติมกระสุนก่อนนะ
เฮ้ยอ้าวจะพึ่งโอ้ย
โอ้
ไอ้พวกนั้นเป็นไหนอีกแล้วไม่ได้การละฉันว่าสามคนมันคงหาไม่พอฉันจะต้องใช้กำลังเสริมสุดพิเศษซะหน่อยแล้วนะยามมาได้ละตามล่ามาซะ
เฮ้ย มียามด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนถือก่อนมียามด้วยเหรอโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอายามขี่เรือมาเฉย
ไว้ครับพี่
ตามล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปตามล่าผึ้งมันซะ
ได้ครับพี่
เอ้ย
ไอ้นั่นไงนั่นอยู่นั่นไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยแอบแล้ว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 
คือข้างบนนี่ไง
อุ้ย
ไม่ไม่ยิงยิง
ธนูไปหน่อยเอาธนูไปกินอุ้ย
โอ้ยิง
ยิง
ใครยิงเอา
อย่าอย่า
เอาธนูไปกินอุ้ยยิงโดนยิงโดนได้ไงอย่างไกลนี่ไง
ผมเออผมยอมแล้ว
เฮ้ยคิดว่าเรียน
ล่ะเจ้า เจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มเอ้ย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 โอ้ยติดพิษ
นี่อ่ะนี่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีใครอยู่ที่นี่มีใครอยู่นะ
อ๋อไอ้เจ้าของฟาร์มยิงติดพิษได้ไงโอ้
นี่
เอ้ย
เราจับมาได้หนึ่งแล้วครับท่าน
อีกตัวหนึ่งไปไหนเนี่ย
มันตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยไม่จะตายอ่า
เอามันกลับมา
เอ๊ะผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
จะตาย
ต่อให้แกตายไป
อ่า
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
เออมามาผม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 ปลูกแล้วผมปลูกแล้วผมปลูกแล้ว
โอ้ มันมัน
เออ
อ่ะ
ติดพิษ
ดีมาก
ปลูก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 
ติดพิษนานขนาดนี้
เด็กตัวก็คงใกล้ตายแล้วล่ะช่างมันเถอะ
โอเค
รีบปลุกไม่ได้ละ
ปลูกปลูกแล้วครับปลูกแล้วครับผมพอใจ
เอ้า
ไหนอ่ะ
ย่าง
ไม่ไอตัวนั้นโดนใช้
ไหน
นี่ไงดอกไม้
แรงงานแล้วเราไปช่วยดีกว่าเราไปช่วยดีกว่าโดน
ไหน
เนี่ยดอกไม้เนี่ย
ใช้แรงงานแล้ว
ไม้
เนี่ยปลูกกันเนี่ย
ฮะ
เออ
ไปสิลงทันมาสิ
เออ
เนียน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 
เจ็บ
โอ้
เข้าบ้านโอ้ยโดนฆ่าต่อหน้าเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
นี่ไง เฮ้ย
โอ้ย
ท่านครับท่านตัวนึงครับท่าน
ฮะไหนอยู่ไหน
ครับท่านด้าน
เอ้ยเอ้ยเผา
โอ้ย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 
เผา เอ้ย
พ่นไฟ
เผา
รอดแล้วรอดแล้ว
พ่นไฟ
ใจเย็นเพื่อน
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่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 
เดี๋ยวฟาร์มไม่แล้วเดี๋ยว
ซุ่มโจมตีไหนนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเอาหน่อยเอาไปกินเอาไปกิน
เดี๋ยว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 
นี่เนี่ย
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เนี่ย
โอ้ยร้อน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 
ยิงมันยิงมัน
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเผาสองเผาสองอือหือ
โอ้ยโดนเผาโดนเผาโอ้ยร้อนร้อนร้อน
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ดับบอลดับบอลดับบอล
ฝากพวกแกจัดการด้วยแล้วกันนะ
โอเค
เอาละผมคิดแผนได้ดีออกแล้วไหนๆไอ้เจ้าของฟาร์มเนี่ยมันก็เออไอ้เจ้าของฟาร์มมันอยู่ในบ้านใช่ไหมโอเคไหนๆแล้วก็มีปืนไฟแล้วผมเผาบ้านเจ้าของฟาร์มเลยละกันหวัดดีอ้าว
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยไม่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 
เผา อุ้ย บ้านเจ้าของฟาร์มมันก็ดันหรูซะด้วยอุปกรณ์มันเผาไม่ได้นี่ไงเผาไม้เนี่ยเจอไม้แล้วเผาชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเผาบ้านเอ้ยยาม
ช่วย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  ช่วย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 เติมไฟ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 
ยามหนีเข้าสระว่ายน้ำอุ้ยดับไฟก่อนเข้าน้ำเอ้ยเผาบ้านเผาบ้านเลยละกันเผาบ้าน
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
เติมไฟเติมไฟ
เลย
โอ้ยไอ้พวกแกมาช่วยกันดับเลยสิมันไหม้หมดแล้วเนี่ย
ได้ครับท่าน
ไอ้
โอ้มัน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 ร้อนจริงเลย
ลงรถเหรอนี่ลงรถเหรอ เรียบร้อยนี่ไงชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเผาให้หมดเผาให้หมด
บ้านไหม้หมดแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเนี่ยลงรถลงรถลงรถอือหือ
ไม่ได้การเลยไอ้พวกผึ้งนี่มันแสบเกินไปละสงสัยต้องข้ามทิ้งแกไปจัดการมาสิโอ้ไม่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 
นี่ยืนดับไฟกันอยู่สามคนเผา
โอ้โอ้
เออ
ไปแล้ว
โอ้ยลงน้
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
มันหนีไปเลยครับท่าน
ดับไฟก่อนค่อยว่ากัน
นี่เจ้าผึ้งอีกตัวนี่แกเอาไอ้นี่ไปซะ
เราเราไปไหนกันต่อดีอุ้ยไหนอ่ะอุ้ย
ทำให้ ทำให้ฉันภูมิใจหน่อยไปเผาโชว์ฉันหน่อย
อุ้ยขอบใจนายมากนะเราจะไม่ทำให้ผิดหวัง
ไปเผาไปเผาเจ้าของฟาร์มโชว์
นี่แน่ นี่แน่ ไม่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 
อ้าว หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
ไงไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ไม่ระบดไม่ระบดบ้านหรูอะฉาจริงๆเลยหรูอะหรูอะหรู
ไอ้ยิงมันสิยิงฉันทำไมเนี่ย
นี่เนี่ยทุบกระจกทุบกระจกทุบกระจกนี่นี่ถอยหมดถอยหมดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาปืนมาเอาปืนมาเอาปืนมา reload ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ววูดูพวก มันเยอะมากโอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วนี่เราอ้อมไปด้านหลังบ้านเลยดีกว่า
เนี่ย
มันไหนมันจะหมดเนี่ย
อุ้ยบ้านเป็นรูหมดแล้วนี่ไงนี่ไงด้านหลัง เรียบร้อยอือบินเข้าไปในบ้าน
เฮ้ย
สักหน่อยอ้าเรียบร้อยเผาแหลกเผาแหลกเผาแหลกบ้านพังเผาบ้านไปแล้วไปแล้วทุบกระจกไปแล้ว
เจอแล้ว ไม่ไม่ตายซะโอ้ยร้อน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 
เอ้ ยไม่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 เผาเผาเผา
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยออกแล้วโอ้ยจะตายดับไฟก่อนโอ้ขึ้นมาเรียบร้อยนี่ไงเผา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 ลงรถเหรอ
โอ้ยพึ่งโอ้ยร้อน โอ้ย
หนีแล้ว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 
โอเคภารกิจเราสำเร็จแล้วตอนนี้บ้านของเจ้าของฟาร์มนี่แหลงเป็นจุนดูดูลงรถแหว่ง
เฮ้ย จัดจัดการมันสิใช้ไฟตายจัดการมัน
ได้อยู่ห่าง จัดการให้เลย
อืมไหม้ซะขนาดนี้
เอาเราเจอรางรถไฟครับข้างในมีรูด้วยเราเข้าไปดูดีกว่าเอ้ยมีหีบเอ้ายาอมตะคืออะไรเนี่ยยาอมตะ
แกช่วยกันซ่อมสิ
ได้ครับท่าน
ยาอมตะยาอมตะไม่รู้ว่ายานี้ทำอะไรได้เดี๋ยวผมจะลองไปให้เจ้าของฟาร์มกินดูก่อนแล้วกันฮัลโหลเจ้าของฟาร์ม
เด็ก
สวัสดีครับ
แกมาทำไมอีกจะบอกให้แกไปทำงาน
เอ่อมามาช่วยสร้างบ้านครับ
อันนี้ผมไปเจอมาครับเขาบอกว่าเป็นยาอมตะกินแล้วเจ้าของฟาร์มอาจจะเป็นอมตะก็ได้
จริงเหรอชีวิตที่เป็นอมตะไหนส่งมาให้ฉันดูหน่อยสิทำไมสีมันดูไม่น่ากิน
ลองดูครับลองดูสักอึกหนึ่ง
เอ๊ะแกลองไปกินสิมาพร้อมแล้วมากินแล้วไป
ไปเลยไป
เอาตัวย่อกันหมดเลย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยตัวนี้เดียวเอง
เพิ่งเกิดอะไรขึ้น
อะไรเนี่ยนี่มันน้ำยาอมตะบ้าอะไรเนี่ย
ทำไมเจ้าของฟาร์มกลายเป็นคนแค่ไปที่ก็เสร็จแล้วเผา
โอ๊ยโอ๊ย
เผาตายทั้งเป็นเผา
เราโดนหลอก เนี่ยหนีไปไหนหนีไปไหน
เผา
แกหลอกฉัน
เอ
ท่านอยู่ไหนครับ
อเผา
อ้าวเมื่อกี้นายท่านอยู่ที่นี่หายไปไหนแล้ว
เอ้าเหลือคนเดียวแล้วเจ้าผึ้งลุมมันลุมมัน
อุ้ยไหนไหนไหน
เอ้ยเอ้ย
นี่แน่
ลุมมัน
อยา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 
เอ้ย
ลุมมัน
เดี๋ยวพลังมิตรภาพนี่แน่
อยากรู้ไหมนายท่านหายไปไหน
อยาอยาพวกแกเอาท่านพวกไว้ที่ไหน
นี่ไงไม่เชื่อแกลองกินน้ำยานี้ดูสิน้ำยาเนี้ย
อะไร
น้ำยานี้จะทำให้แกเป็นอมตะ
อะไรเนี่ยยาอมตะ
ลองดูลองดู เอ้าตัวย่อ
อันเนี้ย
อย่างนี้ก็เสร็จดิอย่างนี้ก็เสร็จ
อ้
อันนี้ก็
นี่แน่
า
เรียบร้อยติดกับดัก
หลอกหลอกฉันนะ
ติดกับดักเออ
อ้า
อ่ะปลูกดอกไม้หลุมศพให้ด้วยนี่แน่
เรียบร้อยเราสองคนทำสำเร็จ
เย้แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะ
จัดการ ฆ่าไอ้ผู้เจ้าของฟาร์มตายไปหมดแล้วแล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไงเนี่ย
เฮ้ยลองไปดูในบ้านไหมเผื่อมีกุญแจทางออก
อุ้ยเราเจอหัวเจ้าของฟาร์มลอยอยู่ตรงนี้เนี่ย
อุ้ยอะไรเนี่ย
หัวนี้เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวเราเก็บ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 เอ้ากุญแจทางออกหัวเจ้าของฟาร์มคือกุญแจทางออกนั่นเองแล้วทางออกอยู่ไหน
อุ้ยนั่นเหมือนทางออกเลยดูสิ
เอานี่ไงเราเจอทางออกแล้วไหนดูซิในหีบนี่มีอะไรเอาหีบล็อกครับผมอย่าบอกนะต้องใช้กุญแจทางออกไหนลองดูซิเอ้าเปิดได้แล้วใส่เข้าไป
อุ้ยประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วเย้
ออกกันเร็วเย้ อิสรภาพ
สุดท้ายเนี่ยผมก็ทำสำเร็จผมสามารถหนีรอดมาจากฟาร์มผึ้งสุดโหดจนได้และผมเนี่ยก็ได้ไปเอาชีวิตรอดต่อนอกฟาร์มจนครบหนึ่งร้อยวันมันเป็นอะไรที่ง่ายมากและซีรีส์นี้ก็จบบริบูรณ์ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันโดยกลายร่างเป็นผึ้งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและถ้าเกิดเพื่อนๆอยากอยู่ในคลิปหน้าตอบคำถามนี้มาใต้เม้นต์เลยครับคำถามมีอยู่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกลายร่างเป็นผึ้งเพื่อนๆจะเอาชีวิตรอดยังไงเพื่อหนีจากฟาร์มฟาร์มนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคอนเทนต์หนึ่งร้อยวันหน้าผมจะกลายร่างเป็นตัวอะไรอีกสวัสดีครับ